โคตรโส,สมเลยซสมมากเลยไม่น่าจะรอดนะไม่น่าจะได้ตังค์อ่ะคือจะขาดทุนเน่ะพอดีแต่เพนเขาบอกว่าคุณลองเอาออนซอนไปฉีดน้องแป้งนั้นเนาะวาง่างนี้ใช้แต่ออนซอนมันอย่างเดียวนั่นแหละเขาพูดอย่างนี้ขายให้ใครเขาบอกเขาก็ไม่ดูไม่เอาไม่ดูไม่ซื้อเขาวางอย่างนี้ก็งั้นไม่เป็นไรเนาะเอาไว้เ,เป็นลูกแล้วค่อยซื้อแล้วกันวางอย่างนี้อพอเข้าไปดูอีกทีเอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าสภาพทำไมมันสวยขึ้นเยอะเขาวางอย่างนี้อเอร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ จะเ่ตอดแบบไม่ได้อ่ะถ้าลงยังไม่ซื้อถ้ากูรู้เห็นหรือมืออาชีพเห็นนี่คือเดินหนีอ่ะไม่เอาแล้วไม่เอาค่ะตัวพวกฉันเองเป็นคนซื้อยังไม่เอาเลยค่ะขนาดนั้นยังไม่ซื้อเลยถ้าสมมติเราเป็นคนซื้อเราเป็นคนซื้อเราเห็นสวนแบบนั้นไม่เอาแน่แน่ใช่ไม่เอาซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนก็ไว้ไม่ซื้อแบบเอาไว้ไม่น่าจะรอดนะไม่น่าจะได้ตังค์อ่ะคือจะขาดทุนอ่ะ กลับมันได้เงินมาเพราะมันก็เกินคาดครับจากที่ว่าต้นตโทรมไม่มีใครว่าจะได้อะมันได้มาได้เงินมาเก้าแสนกว่าเหรอใช่ครับโอ้โห oh. <laughs> แพงนั้นแฝงเดียวแฝงที่พีช่ชายเห็นแต่จริงๆแล้วไม่น่าจะรอดจริงๆแล้วออนซอนนี้น่าจะโดนโดนเทศมากกว่า <laughs> <laughs> แต่มันจะกลายเป็นว่าผลผลของเราที่ว่าเออเราคิดดีทําดีเนาะว่าเออลองเอามาใช้กับใบบํารุงต้นบารุงใบหรือบํารุงลูกดูซิก็ <laughs> ว่าอย่างนี้เนาะก็เอามาทดล oh. องก,กัน